ตัวเลนกระจกนะจะมีการปรับลงล่างนิดนึงนะครับ การจอดแบบไม่ต้องใช้ตัวกุญแจตรงนี้นะครับมาเสียบนะครับ กดตรงนี้ครับค้างไว้ 5 วิครับ นับ 1 2 3 4 5 ยกนิ้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการปลดล็อกประตูนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ กรณีเราลงจากรถนะครับ รถ Corolla Cross ตัวนี้นะครับ ก็คือจากโรงงานเนี่ยเขาจะมีการ setting มาให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยก็คือประตูทั้ง 3 บานนะครับ ตอนเราดับเครื่องนะครับ มันจะปลดแค่บานนี้ใช่ไหมอีก 3 บานเนี่ยจะไม่ปลดให้ บางท่านเนี่ยรู้สึกแบบว่ามันเป็นภาระนะจะต้องมากด central lock ให้คนอื่นเขาลงนะครับ จริงๆแล้วมันปรับตั้งได้นะ ปรับตั้งให้เราดับเครื่องแล้ว เราเปิดแค่บานเดียว และก็อีก 3 บานเนี่ยเปิดหมดนะครับ ก็คือปลดล็อกทั้ง 4 บานนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีกันนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ Premium Luxury นะครับ แล้วก็ใช้ควบคู่กับ GR Sport ได้ด้วยครับวิธีนี้นะครับ มาดูกันครับว่าตั้งค่ายังไงครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ตัวปลดล็อกประตูทั้ง 4 บานนะครับ ก็คือเราอยู่ในสถานะที่ตัวรถเนี่ยไม่ได้สตาร์ทนะครับ เห็นไหมหน้าจอต่างๆ ไม่ติดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราได้ตัวกุญแจมานะครับ ตัวกุญแจเนี่ยจะมี ตัวกุญแจที่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ตัวรีโมทนะฮะเราใช้นิ้วกดบริเวณสันตรงนี้นะลงมานะครับ ดึงกุญแจออกมา หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้ตัวกุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตรูนะครับ ตรงฐานเกียร์จะมีรูสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ เราใช้กุญแจนะครับแยงลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะมีสปริงอยู่นะครับ กดลงไปให้รู้สึกว่ามันมีหน่วงสปริงอยู่นิดนึงนะครับกดลงไปหลังจากนั้นเลื่อนตำแหน่งเกียร์มาเป็นเกียร์ N ครับ1 2นะครับ ก็2จังหวะนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ 1 คือ N 2 ก็คือR นะครับตำแหน่งที่ 2 คือ N นะฮะ ได้ตำแหน่งเกียร์ N แล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาตรงนี้ต่อนะครับ ตรง Push Start นะครับ กด 2 ครั้งนะครับ 1 2 อันนี้ไม่เหยียบเบรกนะ เพราะถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยเครื่องจะติดนะครับ หลังจากเราเปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ อยู่ในตำแหน่งเกียร์ N แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กดตรงนี้ครับค้างไว้ 5 วิครับ นับ 1 2 3 4 5 ยกนิ้วครับ เห็นไหมครับ central lock จะมีการทำงานนะครับ เขาจะมีการเลื่อนล็อก ก็จะฟังเสียงได้นะครับ ทั้ง 4 บานจะวิ่งครับก๊อกก๊อกเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ เราได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองกันนะครับว่าเขาทำงานยังไงและทำงานหรือยังนะครับ เมื่อกี้นะครับเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกต central lock ทำงานทั้ง 4 บานแล้ว ตอนนี้เรามาลองกันว่าระบบทำงานให้หรือยังนะครับ วิธีการก็คือผมเหยียบเบรกครับ แล้วก็ผมกด push start ซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้รถยนต์ของเราก็จะอยู่ในสถานะเครื่องติดนะครับ สังเกตหัวมุมของจอแสดงผลก็ได้ครับก็จะมี ready อยู่นะครับ ท่านที่ใช้อยู่ก็ทราบอยู่แล้วนะครับ เครื่องติดมันจะมี ready ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นผมล็อกรถครับ ผมล็อกรถนะครับ หลังจากนั้นผมสมมุติว่า ตอนนี้ผมจะลงจากรถแล้ว ผมดับเครื่องนะครับทีนี้ผมกดดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จ ผมจะลงจากรถ ผมก็เปิดแค่บานเดียว ที่เหลือก็จะปลดล็อกให้ด้วยนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ ระบบต่อไปนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือตัว Reverse Link นะครับ ตัวที่ระบบกระจกมองข้างเนี่ยจะมีการปรับเลนส์ลงต่ำนะครับ เพื่อให้มองเส้นถนนได้อย่างชัดเจนนะครับ หรือว่าเส้นที่จอดรถนะครับ ก็คือข้อดีของเขาก็คือตอนเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวเลนส์กระจกเนี่ยจะมีการปรับลงล่างนิดนึงนะครับ เพื่อให้เรามองเห็นเส้นนะครับของการจอดนะฮะทีนี้มาดูกันว่าตั้งค่ายังไงนะครับ ให้ระบบทำงานนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการตั้งค่า Reverse Link กันนะครับ อันนี้สถานะรถดับอยู่นะ ผมใช้ ตัวนี้ครับ Push Start นะครับ2ครั้งครับ1 2นะครับ หน้าจอก็จะ on ขึ้นมานะครับ แต่จริงๆเราสามารถตั้งค่าในลักษณะที่เครื่องยนต์ติดก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า กด Push Start 2ครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ หลังจากนั้นเรามาเติมเบรกนะครับ นิดนึงเพื่อเลื่อนตำแหน่งมาเป็นเกียร์ถอยนะ ตัว R ตรงนี้นะครับค้างไว้ หลังจากนั้นนะครับ เราปรับสวิตช์ตรงจอยสติ๊กตัวนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะมี R กับ L ผมบิดมาเป็น R แล้วกันนะครับ ข้างใดข้างหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราปรับตั้งค่านะครับ ตัวกระจกนะครับ ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้มันจะไม่สัมพันธ์กับ ที่เราปรับไว้นะ อันนี้สัมพันธ์กับ Reverse Link อ่ะผมตั้งให้ประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วในการมองเห็นเส้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับตำแหน่งที่เราตั้งไว้ของตัว Reverse Link กรณีที่เราถอยหลังเนี่ยจะได้ตามที่ผมตั้งค่าไว้ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าเขาทำงานยังไงนะฮะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงครับ Reverse Link จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับจอยสติ๊กเนี่ยหมุนไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายเท่านั้นนะครับบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ Reverse Link จะไม่ทำงานให้นะครับ อันนี้แนะนำอีกอย่างครับ อย่าลืมนะครับ จะให้ Reverse Link ทำงาน กระจกนะครับต้องหมุนไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตัวจอยสติ๊กตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการนะครับว่า Reverse Link จะทำงานยังไงนะครับ ทีนี้ผมสตาร์ทเครื่องครับ ผมเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นเกียร์ P เหมือนเดิมนะครับ กด Ready นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยครับ ปุ๊บ เข้าเกียร์ถอยแล้ว เห็นไหมครับว่า Reverse Link ทำงานแล้ว เห็นไหม นอกจากกล้องที่แสดงสถานะในจอแล้วนะครับ Reverse Link ที่ผมตั้งเอาไว้เมื่อกี้เห็นไหมตำแหน่งของกระจกเนี่ยเขาจะมีการปรับพับลงมา ส่วนถ้าเกิดผมเลื่อนตำแหน่งไปเป็นเกียร์ D นะครับ ตัวกระจกก็จะขึ้นอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับ กระจกเลื่อนแล้ว อันนี้คือค่าที่เราตั้งค่าไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนการถอยหลังผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม ตำแหน่งก็จะเห็นตัวพื้นชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้คือการตั้งค่าของ Reverse Link นะครับ ทีนี้ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือเปิดสวิตช์ on นะครับ ให้ตัวหน้าจอเนี่ยติดขึ้นมาครับ หลังจากนั้นนะครับตำแหน่งเกียร์ R ครับตำแหน่งเกียร์ R เสร็จเรามาที่ จอยสติ๊กต่อนะครับ บิดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมปิดไปทางด้านขวา หลังจากนั้นนะครับ เลือกตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะ มีการ memory ค่าที่เราตั้งเอาไว้ วิธีการใช้งานก็คือหลังจากนั้นก็คือใช้งานได้เลยนะครับ เราเข้าเกียร์ R เสร็จก็คือระบบ Reverse Link ทำงานเลยนะครับ อันนี้คือการตั้งค่า Reverse Link ครับ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการนะครับจอดรถนะครับในกรณีที่รถของเรานะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเพื่อให้เข็นได้นะครับเผื่อเราไปห้างอะไรเงี้ยไม่มีที่จอดนะครับอยากจะจอดแบบปิดเลนเขาก็คือเราควรจอดนะครับโดยการปลดเบรกมือนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการจอดแบบไม่ต้องใช้ตัวกุญแจตรงนี้นะครับมาเสียบนะครับทำยังไงมาดูนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับใช้ควบคู่กับตัว ATIV หรือว่า Yaris Cross นะครับ Altis นะครับหรือว่า Corolla Cross ได้นะครับมาดูกันทำยังไงนะครับ จอดรถก่อนนะครับในตำแหน่งเกียร์ P เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเหยียบเบรกเท้านะครับเหยียบแช่ไว้นะครับเหยียบให้จมนะฮะ หลังจากนั้นก่อนดับเครื่องเรามากดชิปเกียร์ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวติ่งอยู่ตรงนี้กดเข้าไปให้จมเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับกดแช่ไว้นะ ดับเครื่องครับ หลังจากนั้นครับดึงมาเป็นเกียร์ N ครับ ดึงเป็นเกียร์ N เสร็จก็คือหน้าจอต่างๆดับอันนี้เราล็อกรถได้เลยทีนี้ผมไปเข็นให้ดูนะครับเมื่อกี้นะครับทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับก็สามารถเข็นได้เลยนะครับอันทีนี้ผมลองเข็นให้ดูครับ นี่ครับ ไปแล้วนะฮะตอนนี้เข็นได้เลยเห็นไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องเสียบชิปล็อกรถไปนู่นแล้วไปก่อน <laughs> สรุปนะครับวันนี้ผมแนะนำไป3วิธีเนาะก็คือการตั้งค่ารถคันนี้นะครับให้ปลดนะครับล็อกประตูทั้ง4บานนะครับก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้รถไปอาจจะแบบวิ่งงานต่างๆครับมีผู้โดยสารวิ่งขึ้นลงตลอดทั้งวันนะครับเราไม่อยากที่จะต้องมากดเซ็นทรัลล็อกให้เข้าลงนะครับก็สามารถตั้งค่านะครับให้รถปลดล็อกได้ทั้ง4บานเลยนะครับ2นะครับก็คือ Reverse Link นะครับระบบที่กระจกมองข้างนะครับปรับนะครับตำแหน่งนะครับให้องศาลงด้านล่างครับก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จอดรถนะครับตัวกระจกก็จะมีการปรับองศาเราสามารถมองเห็นเส้นกะระยะของช่องจอดได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็ไปตั้งค่ากันได้นะครับแล้วก็ระบบต่อมานะคือระบบที่3นะครับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับก็นำไปประยุกต์ใช้ได้กับตัว ATIV นะครับ ตัว Yaris Cross หรือว่าตัว Corolla Cross หรือว่า Altis ก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมทำให้ไปนะครับก็ใช้งานง่ายเนาะผมว่าท่านผู้ชมที่นำไปประยุกต์ใช้ก็จะเป็นประโยชน์นะเผื่อเราวิ่งในเมืองอย่างเงี้ยเราไปหาที่จอดแบบฉุกเฉินอย่างงี้ไม่ได้ก็เราจอดรถฝั่งเขาเราควรจะปลดเบรกมือไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ดันได้นะครับก็หวังว่าการแนะนำครั้งนี้นะครับจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยวิธีการตั้งค่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง Toyota Diamond Auto ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ